สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ในสังคมปัจจุบันความเจริญทางเทคโนโลยีก้าวหน้าไปไกลมากแต่คุณธรรมของคนไม่ได้เจริญตามไปด้วย โดยเฉพาะเรื่องของบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ ยิ่งน้อยคนที่จะเชื่อ บ้างว่างมงายไร้สาระเรื่องหลอกลวงให้เชื่อให้เพื่อให้คนเกิดความกลัวจะได้ทำบุญมากๆ เวลานี้คนไม่มีศรัทธาในศาสนา เพราะการที่มีพระสงฆ์ทำผิดวินัยมาก ศาสนาไม่ได้เสื่อม คำสอนของพระพุทธองค์ยังคงเป็นอมตะวาจาและยังคงเป็นจริงเสมอ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครทำใครได้ ทำแทนกันไม่ได้ เป็นเรื่องเฉพาะตัว ที่สามารถนำบุญบาปเป็นเสบียงติดตัวไปในภพหน้าของตน ให้ไปเกิดยังสุคติภูมิหรือทุคติภูมิ เมื่อคนเอาสิ้นอายุขัย ก็จะมีบริวารของท่านมัจจุราช เป็นผู้นำพาดวงวิญญาณ ไปพบท่านในนรก เพื่อตัดสินดวงวิญญาณว่าจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรก เรามาทำความเข้าใจรู้จักกับท่านมัจจุราชก่อน ลักษณะของท่านมัจจุราชมีกายสีแดงดังแสงแรกของพระอาทิตย์ มือหนึ่งถือบ่วงบาศจับวิญญาณ อีกมือหนึ่งถือกระบอง สวมอาภรณ์สีแดงหรือสีดำ ทรงเครื่องประดับทองคำและทองแดงรูปร่างใหญ่โต ในตาสีแดง หากจ้องมองสิ่งใดด้วยความโกรธสิ่งนั้นจะพินาศ ท่านมีบริวารผู้สื่อสารแห่งความตาย มีหน้าที่เก็บวิญญาณต่างๆ บ้านไหนจะมีคนตาย พระองค์จะใช้นกแสก นกเค้าแมวไปเกาะหลังคาบ้านนั้น ร้องเตือนให้ทราบล่วงหน้า หรือบันดาลนิมิตร้ายดี หากผู้นั้นมีปัญญารีบขวนขวายทำบุญก่อนหมดโอกาสในโลก ท่านมีหน้าที่พิพากษาตัดสินดวงวิญญาณขึ้นสวรรค์หรือลงนรก ท่านมีผู้ช่วยบันทึกกรรมของแต่ละดวงวิญญาณได้แก่สุวรรณ ผู้จดบันทึกการกระทำความดีใส่สมุดทองคำ สุวาร ผู้จดบันทึกการกระทำความชั่วลงในสมุดหนังหมา นอกจากนั้นท่านยังมีบริวารมีชื่อว่ายมทูตยมบาลนายนิรยบาล มีหน้าที่นำดวงวิญญาณคนตายมาให้ท่านมัจจุราชลงโทษ พระพุทธองค์ท่านยังกะเล่าว่าเมื่อสัตว์ไปสู่ยมโลก ท่านมัจจุราชมีหน้าที่ให้ความเป็นธรรมแก่สัตว์ที่ตายไปแล้ว ท่านจะสอบสัมภาษณ์ก่อน และจึงพิจารณาผลข้อเขียน หมายถึงกรรมที่กระทำและจารึกไว้ทั้งตลอดทั้งชีวิต ในการสอบสัมภาษณ์ท่านจะถามวิญญาณมีห้าข้อ หนึ่ง เมื่อท่าน มีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตที่หนึ่งคือเด็กเกิดใหม่หรือไม่ ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามว่าและท่านมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่าไม่มีความสังเวชใดๆได้แต่ ได้แต่ยินดีปรีดาหรือเฉยๆหรือหลงไหลท่านมัจจุราชจะบอกว่าเจ้าถึงความประมาทแล้วไม่เห็นสัจธรรมว่าการเกิดเป็นทุกข์ควรทำความดีทางกายวาจาและใจ สอง เมื่อมีชีวิตอยู่ เคยเห็นเทวทูตที่สอง คนแก่หรือไม่ คนคนแก่หมายถึงหญิงหรือชายหลังงอหลังคดถือไม้เท้าฟันหักผมงอก เนื้อหนังเหี่ยวตกกะหัวล้าน เคยเห็นหรือไม่ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามต่อไปว่า เห็นแล้วมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่าไม่มีความสลดสังเวชใดๆหรือเฉยๆหรือหลงไหลท่านมัจจุราชจะบอกว่าเจ้าถึงความประมาทไม่เห็นสัจธรรมว่าความแก่เป็นทุกข์ควรทำความดีทางกายวาจาและใจ สาม เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตที่สามหมายถึงคนเจ็บผู้ป่วยที่ทนทุกข์ทรมานเป็นไข้หนักมีคนช่วยพยุงให้เดินช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือไม่ ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามว่าเห็นแล้วมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่าไม่มีความสังเวชใดๆหรือเฉยๆหรือหลงไหลท่านมัจจุราชจะบอกว่าเจ้าถึงความประมาทแล้วไม่เห็นสัจธรรมว่าความเจ็บเป็นทุกข์ควรทำความดีทางกายวาจาและใจไว้ สี่ เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตสี่ ได้แก่นักโทษ คนถูกจองจำลงอาญา ได้รับโทษทัณฑ์เพราะทำความผิดหรือไม่ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามว่าเห็นแล้วมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่าไม่มีความสังเวชใดๆหรือเฉยๆหรือหลงไหลท่านมัจจุราชจะบอกว่าเจ้าถึงความประมาทแล้วไม่เห็นสัจธรรมว่า ควรทำความดีทางกายวาจาและใจความผิดและการรับโทษทัณฑ์นั้นเป็นทุกข์ ห้า ข้อห้า เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตห้า คือคนตายซากศพน้ำเหลืองน้ำหนอง ตัวพองโตเน่าเหม็นหรือไม่ ถ้าตอบว่าเห็นท่านจะถามว่าเห็นและมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ถ้าตอบว่าไม่มีความสังเวชใดๆหรือเฉยๆหรือหลงไหลท่านมัจจุราชจะตอบว่าเจ้าถึงความประมาทแล้วไม่เห็นสัจธรรมว่าความตายเป็นทุกข์ควรทำความดีทางกายวาจาและใจ จากนั้น ท่านมัจจุราชจะดูบัญชีบาปของวิญญาณคนนั้น และส่งไปลงทัณฑ์ตามบาปกรรมที่วิญญาณนั้นทำไว้ตลอดชีวิต ในทางตรงกันข้ามถ้าวิญญาณใดตอบคำถามดังนี้ หนึ่ง เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตที่หนึ่งเด็กเกิดใหม่ตัวแดงๆหรือไม่ ถ้าตอบว่าเห็น ท่านจะบอกว่าเห็นและมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ ถ้าตอบว่าเห็นและสังเวชใจ ไม่อยากเกิดอีกจึงศึกษาปฏิบัติธรรม ท่านบอกว่าเจ้าถึงความไม่ประมาท แล้วเห็นสัจธรรมว่าการเกิดเป็นทุกข์จึงกระทำความดีทางกายวาจาและใจ สอง เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตที่สอง ได้แก่คนแก่หญิงชรา หญิงชราชายชรา หลังคดหลังงอ ถือไม้เท้า เดินยักแย่ยักยัน หนังตกกะหัวล้าน ผิวเหี่ยว ฟันหักหรือไม่ ถ้าตอบว่าเห็น ท่านจะถามว่าเห็นและมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ ถ้าตอบว่ามีความสังเวชใจเห็นใจจึงศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรม จึงทำความดีทางกายวาจาและใจ ท่านบอกว่าเจ้าถึงความไม่ประมาทแล้วเห็นสัจธรรมความแก่เป็นทุกข์ สาม เมื่อมีชีวิตเคยเห็นเทวทูตสามหรือไม่ คนเจ็บคนป่วยคน เป็นไข้หนักทนทุกข์ทรมานช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องมีคนคอยช่วยพยุงให้เดิน ถ้าตอบว่าเห็น ท่านจะถามว่าเห็นแล้วมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ ถ้าตอบว่ามีความสังเวชใจ สง สงสารจึงศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรม ท่านจะบอกว่า เจ้าถึงความไม่ประมาทแล้ว เห็นสัจธรรมว่า ความเจ็บเป็นทุกข์ จึงทำความดีทางกายวาจาและใจ สี่ เมื่อมีชีวิตอยู่ เคยเห็นเทวทูตสี่ นักโทษที่ได้รับโทษลงทัณฑ์หรือถูกจองจำ ลงอาญา เพราะทำผิดหรือไม่ ถ้าตอบว่าเห็น ท่านจะถามว่าเห็นและมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ ถ้าตอบว่ามีความสังเวชใจพยายามที่จะไม่ทำผิดพลาด จึงศึกษาปฏิบัติธรรม สร้างความดีทางกายวาจาและใจ ท่านจึงบอกว่าเจ้าถึงความไม่ประมาทแล้วเห็นสัจธรรมว่าการได้รับการลงโทษ เพราะทำผิดเป็นทุกข์ ห้า เมื่อมีชีวิตอยู่เคยเห็นเทวทูตห้า เคยเห็นคนตายซากศพน้ำเหลืองน้ำหนองผุพองเน่าเหม็นหรือไม่ ถ้าตอบว่าเห็น ท่านจะถามว่าเห็นแล้วมีความสลดสังเวชใจหรือไม่ ถ้าตอบว่ามีความสังเวชใจจึงศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมให้พ้นจากความตาย ท่านจะบอกว่าเจ้าถึงความไม่ประมาทแล้ว เห็นสัจธรรมความตายเป็นทุกข์ จากนั้นท่านจะดูบัญชีบุญของวิญญาณ และส่งไปเสวยผลบุญตามกรรมที่ได้ทำไว้ตลอดชีวิต เราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง หนึ่ง ศึกษาสัจธรรมเพื่อพัฒนาจิตให้สูงขึ้นไม่ประมาทในการใช้ชีวิต สอง สร้างคุณงามความดี และประทับติดอยู่ในใจไปตลอดกาล สาม ซ้อมตายแบบปล่อยวางเป็นสุขมีจิตบริสุทธิ์ ซึ่งสำคัญมากเป็นจุดเปลี่ยนที่จำเป็นและส่งผลยาวนานเรียกว่ามีชีวิตแบบพร้อมตายและไปดีทุกนาที ซึ่งมันแตกต่างจากการซ้อมเล่นกีฬาซ้อมละครซ้อมพูด เลือกไปซึ่งเป็นเรื่องฉาบฉวย มีชายคนหนึ่งอายุหกสิบปี มีภรรยาลูกชายหนึ่งลูกสาวหนึ่งทำมาหาเลี้ยงชีพเหมือนคนปกติทั่วไป แต่เนื่องจากเขามีนิสัยหลังเลิกงานและชอบดื่มเหล้าฝรั่งเป็นประจำ ตั้งแต่หนุ่มจนแก่เนื่องจากตัวเขามีอาชีพเป็นเซลล์ขายเหล้าฝรั่ง และขายได้ดีมากด้วย จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัว จากการขายเหล้าฝรั่งได้ พออายุมากเข้าป่วยเป็นมะเร็งกล่องเสียง รักษาตัวเข้าออกโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งด้วยการผ่าตัด ใช้แสงให้คีโมครบขบวนการรักษาทางการแพทย์หมอบอกว่าไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วให้ควบคุมดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกัน เขารักษาหายมาได้ห้าปี ย่ามใจกลับมาดื่มเหล้าอีก ครั้งนี้ดื่มได้ไม่ ไม่ ไม่กี่เดือน มะเร็งกลับมาอีก หมอบอกว่ามันกระจายไปทั่วตัวแล้ว การรักษายากกว่าเดิมอีก และตัวเขาเองมีกลิ่นเน่าเหม็นออกมาจากตัว เดินไปไหนมาไหนใครที่ไม่รู้จักจะบ่นว่ามีอะไรตายเน่าเหม็นมากเลย ตัวเขาพูดไม่ได้ สื่อสารโดยการเขียนหนังสือ หมอท่านเจาะคอไว้ หมอเจาะคอไว้สำหรับหายใจและเจาะท้องสำหรับใส่อาหารเหลว แต่ไม่นานเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด ต้องส่งไปนอนโรงพยาบาลรักษาตัวอีก หมอถามความยินยอมจากญาติว่าจะเสี่ยงผ่าตัดอีกรอบไหม ใจจริงหมอไม่อยากผ่า แต่ถ้าไม่ผ่าจะทรมานมาก แต่ก็เสี่ยง ห้าสิบห้าสิบ หมอไม่รับรอง ภรรยาและลูกปรึกษาตกลงว่าจะให้ผ่า โดยหมอนัดจะผ่าอีกสองวันข้างหน้า เตรียมบำรุงคนไข้ให้พร้อมกว่านี้หน่อย รู้ว่ายาก เพราะจากคนน้ำหนักตัว แปดสิบ กิโล ลดลงมาเหลือสี่สิบกิโลผอมมากเดินไม่ได้แล้วและมีกลิ่นตัวเน่าเหม็นจากตัวคนไข้ตลอดเวลารบกวนคนไข้คนอื่นๆด้วยคนไข้ร้องเรียนให้ย้ายคนไข้รายนี้ไปพักที่อื่นหมอบอกขอร้องให้อดทนหน่อยรอคนไข้ออกจากห้องกระจกก่อนพอคนไข้ออกจากห้องกระจกก็จะย้ายคนไข้รายนี้เข้าไปอยู่แทนเป็นห้องกระจกที่อยู่มุมห้องติดแอร์อย่างดีหมอพยาบาลเห็นคนไข้ได้ตลอดเวลาตอนกลางวันภรรยาเฝ้าสามีพอสองทุ่มกลับบ้านต้องไปทำงานบ้านต่อและให้ลูกชายมาเฝ้าพ่อแทนตอนเช้าลูกชายก็ไปทำงานพอคืนแรกผ่านไปไม่มีอะไรพอเช้ามาคนไข้บอกภรรยาว่าต้องการย้ายออกจากห้องกระจกนี้ให้ไปนอนที่เดิมไม่อยากนอนในห้องกระจกเพราะในห้องกระจกมีผีหลายร้อยตัวยืนเต็มห้องไปหมดอึดอัดมากภรรยาบอกอดทนหน่อยพรุ่งนี้เช้าก็จะผ่าตัดแล้วก็จะได้ไปอยู่ห้องอื่นอยู่แล้วไม่กี่ชั่วโมงเองลูกชายก็มารับช่วงเฝ้าไข้ตอนสองทุ่มและก็เผลอหลับไปเพราะเหนื่อยจากการทำงานตัวลูกชายเป็นคนอ้วนมีน้ำหนักร้อยสิบกิโลลูกชายตกใจตื่นตอนเที่ยงคืนพอดีเพราะได้ยินเสียงพ่อที่พูดไม่ได้กลับพูดออกเสียงดังตะโกนออกมาและตัวพ่อกระชากท่อท่อที่ที่คอและดึงสายน้ำเกลือออกทำท่าจะวิ่งหนีลุกออกจากเตียงหนีอะไรไม่ทราบร้องเสียงดังว่ากูไม่ไปกูไม่ไปลูกชายลุกขึ้นมาจากโซฟาที่เขานอนจะมาจับตัวพ่อไม่ให้ลงจากเตียงคนไข้ทันใดนั้นพ่อของเขาสะบัดมืออย่างแรงและผลักตัวลูกชายกระเด็นไปกระแทกกระจกห้องเลยและพูดเสียงดังน่ากลัวมากว่ากูไม่ใช่พ่อมึงกูจะเอาชีวิตมันไปมึงอย่ายุ่งลูกชายเขาตกใจมากที่เห็นภาพซ้อนกันในตัวของพ่อของเขาคือเห็นท่านมัจจุราชและตัวของพ่อเขากลายเป็นสีแดงทั้งตัวมีเขาด้วยสวมสร้อยสังวาลจับวิญญาณพ่อเขากระชากออกจากร่างพ่อเขาทะลุออกห้องกระจกไปเลยพอได้สติเขากดกิ่งเรียกพยาบาลให้มาดูร่างของพ่อเขาที่นอนนิ่งบนเตียงครึ่งนั่งครึ่งนอนตาลืมโพงน่ากลัวมากพยาบาลบอกพ่อเขาเสียชีวิตแล้วถ้าเขาไม่เห็นด้วยตาตนเองเขาจะไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดถ้ามีคนมาเล่าให้ฟังแต่นี่ตัวเขาเองเห็นเองและถูกท่านมัจจุราชสะบัดตัวเขากระเด็นไปกระแทกมุมห้องกระจกทั้งๆที่ตัวเขาน้ำหนักร้อยสิบกิโลไม่ใช่ใครจะมาผลักให้ล้มลงง่ายๆโดยตัวเขาเองเห็นท่านมัจจุราช มือหนึ่งสะบัดตัวเขาให้กระเด็น ไม่ให้มาจับถูกตัวท่าน อีกมือหนึ่งก็จับร่างพ่อของเขากระชากวิญญาณ เขาเห็นเลยว่ากระชากวิญญาณพ่อออกจากร่างไปกับตาเลย เขาโทรบอกให้แม่มาพบด่วน เล่าเรื่องให้ฟัง แม่บอกอืมก็ดีเช้าตอนเช้าไม่ต้องเจ็บทรมานในการผ่าตัด แล้วก็ทำเรื่องในการดำเนินเรื่องนำศพไปทำพิธีทางศาสนาต่อไป พอเสร็จงานศพของพ่อลูกชายก็ถามแม่ว่าทำไมท่านมัจจุราชจึงดุดันมาก กระชากวิญญาณของพ่ออย่างไม่ปราณีเลย แม่เขาบอกว่าอาจเป็นเพราะพ่อ ตอนมีชีวิตไม่ชอบทำบุญทำทาน ไม่สร้างเสบียงบุญไว้เลย เลี้ยงลูกเมียจริง แต่แล้งน้ำใจไม่เคยช่วยเหลือใคร งานบุญไม่เคยทำ เขาไม่เคยเชื่อ เขาบอกว่าตายแล้วสาบสูญ นรกสวรรค์ไม่มีจริง จะทำบุญให้เสียเงินทำไม อย่าตกเป็นเหยื่อของพวกที่อ้างการทำบุญ แต่เขาไม่ห้ามลูกเมียที่จะไปทำบุญ เขาจะขับรถไปส่งให้ แต่ไม่ร่วมลงมาทำบุญด้วย พระพุทธองค์ยังตรัสอีกต่อออกไปว่า ผู้ที่ประพฤติสุจริตทางกายวาจาและใจมีสัมมาทิฏฐิเชื่อมั่นในกรรม ด้วยอำนาจแห่งสัมมาทิฏฐิ หนึ่ง เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ สอง เมื่อตายไปแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์ ผู้ประพฤติทุจริตทางกายวาจาและใจมีมิจฉาทิฏฐิ เชื่อมั่นในเรื่องกรรมด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ หนึ่ง เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงเปรตภูมิ สอง เมื่อตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ท่านผู้ฟังเลือกเอาเองนะคะ ว่าจะเดินเส้นทางไหน สวัสดีค่ะ